ดวงประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันศุกร์ การเงินคนเกิดวันศุกร์มีศักยภาพในการวางแผนการใช้เงินที่ดี หากมีการแบ่งรายรับส่วนหนึ่งไว้สำหรับใช้ในอนาคต จะทำให้ฐานะการเงินมั่นคงยิ่งขึ้น ความรักคนมีคู่ ครองรักยาวนาน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คนโสด หากมีคนที่น่าสนใจผ่านเข้ามา อย่าปล่อยให้ใครคนนั้นผ่านเลยไปง่ายๆ การงาน ช่วงเวลาที่ยากลำบาก กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว คุณจะทำงานได้อย่างราบรื่น มีความชำนาญในการแก้ปัญหา และพัฒนาทักษะของตัวเองเพิ่มมากขึ้น